เขายังไม่ได้ถาม
รู้ดีรู้ดีทุกอย่าง
อ่ะเออพี่กบถามดิว่าคนที่ไปออกรายการเมื่อคืนคือใช่ไหม
เดี๋ยวไปซ้อมกันครับ
อ่ะเริ่มเลยนะเป็นไงบ้างโอ๊ะ
ดูไหมใครโสด
ถอดแล้วไม่ร้อน
ไม่เดี๋ยวไปอยู่ วันนี้ไปอยู่ตรงนู้นกับไปอยู่กับเพื่อนกัน
ไม่ใช่รายการ
ครับ
อันนั้นไปหาคู่เองมาคะหรือไง
เอาไปเป็นกูรูครับไปช่วย
หรือว่าเราไปผิดรายการครับ
ไปช่วยสาวโสด
มันชื่อรายการว่ารู้ไหมใครโสดหรือว่าเราไม่รู้ตัวว่าเราโสด
รู้ไหมใครโสด
อุ้ย
เราไม่รู้ตัวว่าเราโสดผมโสดครับผมรู้ตัวว่าผมโสด
อื
นี
ม
่
ไม่แต่คนเชียร์มากพี่เกลือก็เชียร์ไปไหนก็เชียร์
โหยเชียร์ชงกันยับมากทั้งพี่เกลือทั้งพี่จูดี้ทั้ง
อืม
เอ่อพี่ป๋องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอชงปุ๊บเราก็ต้องแบบเล่นกับเขาหน่อย
อืม อ๋อนั่นคือเล่น
<laughs> ก็ก็รู้สึกด้วย
รู้สึกนะเอาเล่น
รู้สึกว่าอยากจะ entertain อยากจะแบบทำให้เขามีรอยยิ้มทำให้รายการมีสีสัน
อ่าตอนที่เขาติดต่อมาด้วยความชื่อรายการแล้วติดต่อไปกับพี่สาวมันรู้สึกยังไงบ้าง
คือผมเป็นคนบอกพี่เกลือนะว่าพี่เกลือเนี่ยฐิสาเขา ไม่มีสังกัดแล้วเออไปออกรายการช่องวันไหมอะไรเงี้ยตอนแรกเขาจะไปตั้งแต่เกลือวันเดอร์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวมีรายการรูปแบบการสดบอกเขามาก
เออ อืม
ก็เลยได้ไปได้ไปออกคู่กันครับ
อืมแล้วเป็นไงบ้างพอไปคู่กันเราต้องบีบมายังไงว่า เราต้องเราต้องแบบว่าพี่สาวว่าเออรายการมันเป็นประมาณนี้นะเธอ
เขาก็ต้อง brief ที่สามว่าที่สามยังไม่เคยไปรายการนี้แต่ผมด้วยความที่เคยไปแล้วก็จะแบบเออคอยบอกว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะรูปแบบรายการ
เออ เออแล้วเป็นไงบ้างพอโดนแซวเยอะขนาดนั้นทั้งแซวทั้งชมทั้งตัดทั้งดัน
ใช่ครับ ครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับมันก็จะมี moment ที่แบบมีเขินๆบ้างอะไรบ้าง
เออ
ใช่ครับ
อ่ะก็คือยังไม่ใช่แฟน
เพื่อนครับ เพื่อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่แต่
ที่สาเขาบอกว่าในรายการบอกว่าเขาก็รู้สึกว่าได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรตรงนี้เรารู้สึกยังไงครับนี้
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากคือแค่เขาแค่เขากลับมาในชีวิตเราอ่ะเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็ตามคือ
อืม
ณตอนนี้มันคือมันมีความสุขมากๆที่ที่เราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ครับใช่ครับ
อืม เพราะอย่างมันมีอยู่ประโยคในรายการที่พี่สาบอกว่าสิ่งที่พี่สาเคยพี่น้องเป็นพูดบนเวทีพี่สาก็เคยเจอผู้ชายแบบนี้มาเขาหมายถึงยังไงตรงนี้
เกี่ยวปัตตานีอ่ะ
เออ
ว่าจะเจ้าชู้ป่ะ
ใช่เออ
อ๋อ ไม่ไม่อันนี้พูดตามรายการ
รายการนี้ติดตามติดตาม
อ๋อ
ช่วงวันสามสิบเอ็ดอ่ะ
คุณจำทุก dialogue ได้หมดเลยอ่ะ
ใน
อ่า
เหมือนคุณเอา
รายการ
dialogue ที่แบบเฮ้ยอันนี้ต้องไปถามแล้วว่ะ
อ่าอ่าแล้วถ้าถามว่ากันเจ้าชู้จริงไหมเพราะว่าพี่สาถาม
ถึงเมื่อก่อนก็ได้
เมื่อก่อนเจ้าชู้ครับ
อ่าแล้วตอนนี้
เจ้าชู้ยังไงในคำในความหมายของกัน
เจ้าชู้ก็คือก็คือเจ้าชู้อ่ะ
ยังไงอ่ะ
ใจเย็นๆเนาะใจเย็น
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชู้คืออะไรแต่ว่าก็ เป็นไปตามสมัยก่อนอ่ะที่แบบพวกคุณเห็นกันแล้วก็ มันก็อาจจะมี มองนู่นมองนี่แฉลบแฉลบบ้าง
แต่ตอนแต่ตอนนี้โตขึ้นแล้ว
ตอนนี้ไม่มีนะครับตอนนี้เป็นผู้ใหญ่มากๆครับ
แต่ว่าคนที่ที่สาพูดไม่ใช่เราเนอะ
อาจจะเป็นเราคนก่อนคนนู้น
อ๋อแล้วเราคนนี้เป็นไงอีกนะวันนี้
ใช่ครับ โอ้เราคนนี้เป็นคนที่เอ่อจริงๆไม่ได้อยากโบรอะไรเยอะเดี๋ยวเขาก็จะไม่เชื่อ เดี๋ยวมีคนด่าเยอะแยะเนี่ย
ไม่หรอก
ไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็ตามนะทั้งดีหรือไม่ดีผมโดนเสมอ
เราโตแล้วทำไมก็ต้องแบบว่าผู้ใหญ่ขึ้น
ชินแล้วครับชินแล้วใช่ใช่ใช่
เอาเป็นยังไงบ้างในเวอร์ชันนี้
โตดีมากครับก็ เอ่อเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับรับผิดชอบตัวเองได้มากขึ้น รับผิดชอบคนอื่นได้ด้วยอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะ
เออ เออ
ก็ตอนนี้ก็
บอกดีบอกที่สาม
ตอนนี้ก็มาอยู่คนเดียวแล้วครับมาอยู่คนเดียวแบบว่าอยู่ เหมือนแบบดูแลตัวเองนะครับมีคอนโดของเราอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ
ดูแลเหมือนเหมือนสมัยเราไปเรียนที่สวนกุหลาบอยู่วัดคนเดียว ประมาณนั้นครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็พยายามหาช่องทางต่างๆในการทำงานหรือว่าการการที่จะได้ connection ต่างๆมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมยังอยู่คนเดียวมันไม่เหงาหรอครับ
เหงาครับ
เออแล้วมันยังไง
หมูแต่มีอะไรทำเยอะแยะมากมายเลย ใช่มีเพื่อนมากมายมีพี่สาด้วยมีเพื่อนๆแก๊งสี่โพธิ์ดำด้วย
คนแรกเลยพูดอ่ะมีมีติดลุ้นไหมคะอนาคตมีติดลุ้นไหม
โอ้สิทธิ์ลุ้นนะครับต้อง
ฉันรู้นะ
มันมันอยู่ที่เราคนเดียวไม่ได้เลยครับมันต้องอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายด้วยแล้วก็เอ่อณตอนนี้ผมว่าตอนนี้คือเรา
น่าลุ้นน่าเชียร์
happy ที่จะเป็นเพื่อนกันแบบนี้มากๆแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่แบบให้กำลังใจเราเสมอ นะครับไม่ว่าเราจะ กลับมาในสถานะก็ตามเอ่อทุกคนก็ยังแบบคอยเชียร์คอยลุ้นนะครับก็ขอบคุณจริงๆที่ที่แบบเอ่อให้กำลังใจเราแล้วก็ชื่นชอบในในความสัมพันธ์ของเราอะไรครับ
แต่พอกลับมาเรื่องนี้มันดูสบายสบายมันดูแบบสนิทสนมกันแบบ
อืม
น่ารัก
สบายๆด้วยความที่คือคนอาจจะคิดว่าพอเรากลับมาเนี่ยมันเหมือนว่า เราไปต่อยอดจากสิ่งที่เราเคยคบกันเมื่อหลายๆปีสิบกว่าปีที่ผ่านมาไหมมันไม่ใช่เลย มันเหมือนเริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลยคือเหมือนเราก็ไม่เราก็รู้จักเขาในเวอร์ชันนี้อีกแบบหนึ่ง
เออ
ซึ่งก็ไม่ใช่เขาคนเดิมที่เป็นแบบตอนนู้นเขาก็โตขึ้นอีกแบบหนึ่งเราก็โตขึ้นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเหมือนเราเริ่มต้นในการรู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโชคดีว่าเราเราเคยรู้จักกันมาก็เลยเป็นแบบ เอ่อคนที่ เอ่อสนิทกันมากกว่าเพื่อนแล้วกันครับ
ณวันนี้
อุ้ยมากกว่าเพื่อนไง
แต่ก็ไม่ถึงว่าสนิทกันมากกว่าเพื่อน
มากกว่ามากกว่าเพื่อนมากกว่าเพื่อนคืออะไรเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
search เอไม่ไอกับมากกว่าเพื่อนอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละสถานะเป็นเพื่อนแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่เพื่อนเอาคำว่ามากเพื่อนนะเป็นเพื่อนกันเลยมาแล้วเอาคำว่ามากกว่าเพื่อนก่อน
หน้าแดงนะ
เป็นเพื่อนอ่ะเมื่อกี้บอกเป็นเพื่อนมีสาวเพื่อนตอนนี้มากกว่าเพื่อน
ไม่ไม่
ตอบยังไงดีอะ
ไม่ถามเลยลูก
มากกว่าเพื่อนก็คือ
ติดกันมากขึ้น
สนิทกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นคือ เขาก็เห็นไส้เห็นพุงเรามากขึ้น เพราะรู้กันมาแล้วว่าเราเราเป็นยังไงไงต่างคนต่างรู้กันรู้จักกันมามากกว่าเดิมแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลย
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ความรู้จักเพื่อนคนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะเราเริ่มจากศูนย์ไง
โอ้ย อ๋อตอนนี้เหรอครับ
เออ
โอ้ยังไม่มากเลยครับ รู้จักยังรู้จักกันไม่มากเลย
อืมได้รู้จักอะไรใหม่ๆในตัวเพื่อนคนนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่ รู้จักอะไรใหม่ๆ
คืออย่างนี้ชอบชอบพี่สาวเวอร์ชันใหม่ไหมคะ
เออชอบพี่สาในเวอร์ชันใหม่ไหมครับก็
น่ารักไหม
น่ารักนะครับเขาก็เป็นคือเขาก็สวยอยู่แล้วด้วยความสวยอยู่แล้ว
รู้สึกแล้ว
เอ่อความเป็น
ใช่ใช่ใช่
ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับซึ่งพอไอเนี่ยความผู้ใหญ่อะไอความที่ความเป็นเด็กเมื่อก่อนที่เราแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันมันก็ไม่มีแล้วมันก็เออมันก็ เขาเรียกว่าอะไรเรียวๆกันมากขึ้นนะครับ
เราชอบเขาไหมเราชอบเขาไหม ไม่ไม่เราชอบนิสัยเขาไหม ว่ามีที่หายใจ
ครับ น่ารักน่ารักครับเขา
เขาถามชอบเอสเอสเข้ามา
ก็
มันโยก เน้นเน้น อ่ะชอบไหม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 
เนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพวกคอมเมนต์เขาก็จิ้นเขาก็จิ้นกันหนักอีก
เออ
คือผมอะไม่อยากให้ทุกคนที่แบบว่าจิ้นมากๆอะต้องมารู้สึกแบบกดดันหรือว่าคาดหวังอะไรเยอะเดี๋ยวพอพอมันไม่เป็นไม่เป็นเป็นไปตามที่หวังเนี่ยมันก็จะแบบรู้สึกแบบ fail แล้วก็มาแบบมาลงที่พวกผมกันนะนึกออกป่ะ แต่คืออยากให้อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าตอนนี้พวกผมแบบมีความสุขมากๆที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเออ enjoy moment แบบนี้ที่แบบเพื่อนกันได้กลับมาเจอกันได้กลับมามีความรู้สึกดีต่อกันได้แบบแกล้งกันได้เล่นกันอะไรเงี้ยมันก็
ที่จริงเคยคุยกับเขาไหมเวลาคนถามเรื่องความสัมพันธ์เราสองคน
ไม่ค่อยได้คุยเลยครับเรื่องนี้ไม่ค่อยได้คุยแต่ว่า คือก็แอบรู้สึกว่าเขาก็เป็นห่วงเราแหละเออด้วยด้วยความที่ว่าเวลาที่ อยู่ในโซเชียลต่างๆเวลาที่เจอคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราจะโดนมากเป็นส่วนใหญ่เพราะเราเป็นผู้ชายเขาก็จะแบบเออ ไม่ต้องสนใจนะอะไรเรื่องบางทีแบบเราไป กำหนดหรือว่าหรือว่าควบคุมไม่ได้
เออแต่การงงไหมว่าหลายคนเชียร์
รู้ครับ
พอคิดท่าไปคนหมด
รู้ครับรู้ครับ
อืมมันยังไงบ้าง
ขอบคุณเนี่ยถึงได้บอกว่าขอบคุณมากๆแล้วก็แบบไม่อยากให้แบบทุกคนแบบ เอ่อเคร่งเครียดหรือว่ากดดันในความจิ้นนี้มากๆจนเกินไปเพราะว่าผมกลัวว่าเอ่อถ้าเกิดว่าพอมันซีเรียสแล้วพอไปเจอแบบนู่นนี่นู่นนี่เข้ามาแล้ว พอมันผิดหวังปุ๊บมันจะแบบรุนแรงกันอะไรเงี้ยครับก็อยากให้พอดีพอดีแล้วก็ มีความสุขในแบบที่เป็นแบบนี้ครับ happy แล้ว
แล้วเราเรากดดันตัวเองไหมหรือว่าเรา
ไม่เลยครับไม่กดดันตัวเองนะครับก็ก็เป็นตัวเรานี่แหละที่เป็นแบบนี้แล้วก็เอ่อด้วยความที่เรามีแต่ความหวังดีให้กันและกันอย่างที่บอกว่าพอเขาได้สิ่งดีๆอะไรที่ดีกับเขาเราก็ยินดีด้วยเสมอไม่ว่าจะเป็นแบบการที่เขาออกมาเป็นอิสระแล้วก็มีงานต่างๆเราก็ยินดีที่จะแบบเออ support เขาอยู่แล้ว
แต่การกลับมาครั้งนี้เขาเหมือนรู้ใจคุณเราเนอะ
รู้ครับ
รู้ว่าเราจะพูดอะไรแล้วมองตารู้เลย
รู้ครับ
เรากลัวไหมกลัวเพื่อนคนนี้ไหม
กลัวครับกลัว
กังวลกลัวยังไงกับเพื่อนคนนี้
<laughs> ก็เขาเหมือนเขาดุขึ้นอ่ะ
เออ
เออไม่รู้ว่าเขาด้วยความที่เขาโตขึ้นนะเมื่อก่อนเราจะเป็นฝ่ายที่แบบ เหมือนแบบดุเขามากกว่าแต่คราวนี้ปุ๊บเขาเหมือนเขาจะรู้แล้วว่า เธอเล่นนะสิ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนมันก็ไม่ต้องกลัวกันมาก
เขาหน้าของเพื่อนไม่ได้ฟังหรอ ไม่ฟัง ร้อนให้กลัวไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ใช่คำว่ากลัวเปลี่ยนเป็นคำว่าเกรงใจดีกว่าครับเกรงใจ
อ่า
กลัวดูแบบทำไม
เออเกรงใจเพื่อนตรงนี้
ดูไม่คูลเท่าไหร่ครับ
ไม่เพราะว่าในรายการมันมีฉากตอนจบที่ทำอย่างนี้ด้วยคือเปิดเพื่อนเล่นหยอกกัน
หยอกอ่ะ
แฟนรายการแฟนรายการ
อืม
ตามตลอด
หยอกเลยนั้นน่ะ
อืมแล้วเราหางานให้เพื่อนเราหาหัวคือแบบ
เขาก็หางานให้เรานะผู้จัดการเขา
จริงเหรอ
ใช่
เอาเปลี่ยนเหรอ
ต่างคนต่างช่วยกันครับใช่อย่างแบบที่พี่ใบตองซึ่งเป็นแบบผู้จัดการเขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่ามีงานคู่มาสนใจไหมนะพัดผมได้หมดเลยพี่อะไรเงี้ยหรือว่าเราที่แบบเอ่ออาจจะมีช่องทางของช่องวันบ้างที่อย่างที่เกลืออย่างรายการต่างๆที่เขาไม่เคยมาออกอะไรเงี้ยก็จะแบบพยายามบอกว่าเออพี่สาอิสระแล้วนะเผื่อเชิญมารายการอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าปลายปีก็น่าจะมี มีไหมเพราะว่าแต่หลังก็น่าจะมีละครคู่มาอยากเล่น
เอ่อ ณตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าก็ก็ลองเสนอผู้จัดไปแล้ว
ที่ถามว่ามันเขินมาเล่นละครกับเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนเนี่ย
ผมผมว่าไม่น่าเขินเลยครับน่าจะ น่าจะความเป็นตัวละครน่าจะสูงด้วยแล้วก็
เออ smooth แบบลื่น
กังวลฉากไหนกังวลฉากไหนต้องเล่นด้วยกัน
กังวลใจไหมพี่ชอบถามเลย พี่ถามเลยเกินเรื่องไปหมดแล้วอะ
พี่ถามว่าละครเนี่ยละครมีดราม่ามีแบบว่าเออถ้าเป็นแบบบทบู๊ต้องดู โรแมนติก love scene อะไรอย่างเงี้ยกังวลยังไง
ไม่กังวลเลยทุกอย่างได้หมด
เล่นได้หมดเลย
เล่นได้หมดครับ
มีที่แบบว่าติดต่อว่าแบบเอา based on true story มาทำอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเลียวเกินนะ
เอาแดงไหมล่ะ
มันจะมันจะไม่มีความเป็นศิลปะครับผมว่า ใช่เพราะว่าศิลปะคือต้องเอาอาจจะต้องเป็นแบบนักแสดงคนอื่นที่มาเล่นในชีวิตของเรา มากกว่าถ้าเราไปเล่นชีวิตของตัวเองเนี่ย มันจะเอ้ยยังไงผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกัน
แต่ยุคนี้มันต้องการความเรียว
ต้องทำกันบ้าน เลียวเกินผมว่าเลียวเลียวไปนิดนึงครับ ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ติดตามผลงาน
ไม่ต้องดีใจเลย